ได้แล้วบ่นี่ ได้แล้วบ่นี่
โอ้
ได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้ว
บ่จบดี
ใช่มันยังมีอันนั้นมันอยู่แล้ววะนี่
แม่นยังอยู่
ยังมีอยู่นะน้องเนาะ เออ อืม อืม
แง่ข่าวแล้วเฮียออกนอกบ่ได้
เพื่อจะได้กินข้าวแต่ละเม็ดมันบ่แม่นธรรมดา
อีพัดนี่แม่นบ่
พัดแม่นทางจอมพี่
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวลาว Studio คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้พี่น้องเฮาก็อยู่ที่บ้านอ่าน้องแพนพ่อแม่พี่น้องเนาะกำลังสิเข้าไปหาน้องเพิ่นพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพอดีว่าน้องเพิ่นน่าสิมาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหละพี่น้องเนาะ อ่าก็บ่ฮู้ว่าตอนนี้น้องเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่พี่น้องเพราะว่าจุมเฮาหากันมาแต่บ่อนพักพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปหาทางน้องเพิ่นกันเลยเนาะก่อนสิเข้าไปก็เดี๋ยวสิ อ่าเอาของไปฝากเพิ่นก่อนพี่น้องพอดีว่าซื้อปิ้ง อ่าหมูมาพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็เป็นพวกส้มผักเนาะเดี๋ยวเข้าไปให้น้องเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะอ่าหลังจากที่ เอฟ ซี เนาะพี่น้องเพิ่นก็คอมเมนต์มาหลายเนาะ อ่าให้กำลังใจน้องเพิ่นเนาะอ่าว่าน้องเพิ่นโอ้น่าสงสารหลายพี่น้องเนาะเพราะว่าทางพ่อเราก็คือที่เว้าในคลิปแหละพี่น้องอ่าเพิ่นติด อ่ายานะพี่น้องก็คือ อ่าติดคุกหลายปีแล้วพี่น้องเนาะโอเคเดี๋ยวเข้าไปหาทางน้องเพิ่นพี่น้องเนาะโดย อ่ะโอเคนะพี่น้องตอนนี้เฮากลับมาเฮือนน้องเพิ่นเนาะ อ๋อมาน้องเพิ่นเฮ็ดหยังนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ผัดข้าวบ่นี่ อ๋อตะ สบายดีน้องโดย
สบายดีจ้ะ
สบายดีน้องแพทย์เนาะ อืม ผัดข้าวอยู่เนาะน้อง
เหยียบเขาจ้ะ
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะน้อง ของกินเด้อ
ขอบใจเด้อ
กินเที่ยงโดย อ่า
ก็ได้ก็ได้บ่
อ่ะ โอ้ทางนั้นเนาะ สบายดีเด้อบ่สุขุสุขคน <laughs> โดยอ่ะเดี๋ยวให้บ่าวไล่เป็นมือกล้องให้ก่อนพี่น้องเนาะ อ่าอ่ะ
สิพัดเข้าซอยน้องเพิ่นบ่จ้ะ
โบยผัดบ่เป็นดอก อ่ะ โอ้
ตายเด้อ
ก็คือแบบไอ้หยังเพิ่นสิแบบไอ้เจ้าห้องหยังนี่น้อง
สวย
สวย
โดย
อ๋อขออนุญาตหนีบไม้หน่อยเด้ออ่ะหนีบเองโลดน้องล่ะอ่าอืมคือแบบเพิ่นสิอันนี้นะไปหูดมาเนาะพี่น้องเอ้ยไปหูดมาแล้วก็มันมันมันเป็นปีกเนาะน้องเนาะ
โดย
ก็ต้องมายีพี่น้องเอ้ยเนาะมายีแล้วก็เอาเอาปีกออกแบบนี้เบาไลนี่มาใกล้ๆก็ได้เบาไลนี่เนาะพี่น้องเอ้ยก็มันเป็นปีกแบบนี้เนาะแบบว่าเข้าให้นี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้เกี่ยวบ่น้อง
พูดเอาจ้ะ
หูดเอาบ่
โดย
อ๋อก็ต้อง
เอาเด้อตาเด้อ
อ่ะลอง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 อ่ะให้น้องเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋ออันนี้อันนี้ก็เจ้าสิแบบว่าก็เจ้าห้องทรายพี่น้องเอ้ยเนาะนี่แบบนี้นะบ่าวไลก็คือให้ให้อันนี้มันมันมามาโฮมกันเนาะอ่ามาโฮมกันพี่น้องเอ้ยนี่บัดแล้วต่อบัดแล้วเฮาสิเฮ็ดแบบใดอันต่อไปเนี่ยน้องแพนตัวนี้นะเหยียบ
เหยียบ โดย
เหยียบอีกเนาะโอ้
เขาให้เขาเม็ดใหญ่แท้
เข้ามิดใหญ่เนาะประมาณเดือนห้าได้ก็เจ้านำเนาะแม่นบ่
แม่น
เดือนห้าเมษาพี่น้องเนาะเดือนสี่ได้เนาะเดือนห้าลาวหัวซั่นซะพี่น้องเนาะอืมเฮ็ดแต่เช้าบ่แม่น้อง
หากะเฮ็ดเดี๋ยวนี้
เอาเจ้าเจ้าไปเวียกมาแล้วบ่
มาแล้ว
อ๋อเพิ่นไปเวียกมาแล้วเนาะ เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลายอยู่เนาะว่าอ่าน้องน้องแพนเนาะอ่าเป็นคนแบบอ่าหน้าตาดีพี่น้องเอ้ยแล้วก็เป็นคนน่าสงสารพี่น้องเนาะแบบอ่าก็คือที่น้องเพิ่นเว้าแหละเนาะอ่าทางพ่อลาวพี่น้องเอ้ยลิ้นยาลายเนาะทางอ่าแม่กับเอ่อก็คืออันเพิ่นมาอันน่ะจับแบบใดนี่น้องแบบว่า
เพิ่นไปซื้อยาจ้ะ
อ๋อ
ไปซื้อยาเรือนพ่อค้า
อ๋อ
แล้วถูกจับอยู่พู้นเลย
อ๋อคิดคิดว่าเพิ่นมาจับอยู่เฮือนบ่ได้บ่ได้มาอยู่นี่เนาะ
บ่แม่นจ้ะ
เพิ่นเพิ่นไปซื้อยาอะไรก็คือแบบกับเจ้าอันอันนั้นบัดนี้เนาะ
โดย
อ๋อแสดงว่ามีคนแจ้งนะนี่เนาะอืมจุมเจ้าก็ได้เห็นบ่ตอนอันเพิ่นจับไป
เห็นอยู่จ้ะ
โอ้นี่เบาลีข้างแลเอาสบายดีเบาลีเด้อน้องเพิ่นเนาะกำลังอันน่ะเข้าอยู่อ่าอีหยังก็ยี่เข้าหั่นน่ะ
มีข้าว
ค่อยอืมคนกุ๊บอืม
เขาให้จะบ่นี่ล่ะ
แม่น
เออ
ได้ได้เท่านี้บ่นี่น้อง
ได้
ว้าว
ได้ซาวเป่า
บ่ได้ซาเปา
เห็นบ่เต็มอยู่แจเฮือน
โอ้แต่แล้วผมบ่ได้ บ่ตอนนี้น่ะมันมันเป็นพวกอันที่ว่าเอามาใหม่บ่นี่น่ะ
บ่ แต่โดนแล้วจ้ะ
โอ้ยังยังยังบ่มีเวลาอันเฮ็ดมาเนาะ
ตากไว้
แม่น
เออ
เขาปลายไว้นะนี่บอก
เฮ้ยมันสมมุติว่าเฮ็ดบัดนี้มันสิบ่บาดมือบ่ฮะอื ม
จะเฮ็ดนาเจ้าบ่แม่นชาวไร่นะ
<laughs>
ชาวนาเฮาน่ะ
เอาสาวนาเนาะ
เฮาเฮ็ดนาเด้
มิดใหญ่อีหลีเบาลี มิดใหญ่คักขนาดเลย อืม
มันรีบรีบหลายเนาะ
แม่น
เออ
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะคือสิ
หลาย
ยากเติบได้พี่น้องเนาะเฮ็ดอันกลับมานี่นะ ใช้แม่ไปทางใดครับแม่เจ้า
แม่เพิ่นเมื่อยเพิ่นนอนแหละ
อ๋อก็คืออ๋อฮู้อยู่เราเลิกงานมาเราตื่นตีสามเราไปเห็นงานหั่นเด้
เออ
เราหากลับมาฮอดได้เราก็มาลุยนี่รถนี่
จะบ่บ่ได้นอนต่อบ่ซั่นล่ะ
ตากข้าว
อ๋อ อยากตากข้าวแล้วก็อยากเห็นให้มันแล้ว โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้าแล้วบ่เนาะ
กินแล้ว
ยังเหลือแต่เที่ยงติบัดนี้
จ้ะ
กินปิ้งหมูแล้ว
มันเที่ยงแล้วนี่นะ
อ๋อแม่นบ่ว่าเลยเที่ยงแล้วบ่
<laughs>
ไอ้บ่
แม่นแล้วว่ะ
จ้ะ
เออแม่นนะลี
เออ
โอ้ลืมฮอดอันนั้นพี่น้องเนาะ กินปิ้งหมูแล้วซะปิ้งหมูที่อ้ายซื้อมาฝากนะ
สิปิ้งหมูบ่
แม่นซื้อปิ้งหมูกับตับมาฝากน้องเพิ่น
อืมเอามาฝากแล้ว
อืม แม่นฝากแล้วแล้ว
เออแล้วหามากินได้ซะน้อง
น้องเพิ่นเอาขึ้นมาไว้แล้ว
โดย
อาจสิกินน้ำหั่นนะ
แล้วเฮ็ดก่อนจ้ะ
ฮะ
เฮ็ดแล้วก่อน
เฮ็ดแล้วก่อน
โดย
เอ
ปออยากเฮ็ดอันนี้ให้มันแล้วแล้ววะ
อเออ เออ พี่น้องเอ้ย
เพื่อสิแล้วก็หลายเติบนะนี่เนาะเพื่อ
พอดีไอ้ไปบ้านเฮ็ดแล้วก่อนว่าซั่น
อืม เห็นเพื่อเพิ่นสิยีอันนี้แล้วกับบ่แน่เนาะ
เออ กูบ่ได้กินจักเทื่อแล้วเฮ้ยว่ะ
พี่น้องเอ้ยโห
เออเนาะตู้เนาะ
บ่อันนี้อันแบบได้น้องอันใส่ใส่ใส่เกิบบ่
ใส่ตีนตีนเลยจ้ะ
อะ โอ้ แบบว่าบ่ต้องปลดเกิบก็ได้เนาะ
โดย
อ้ายสิลองยีเบิ่งนะยียียีบ่ต้องหลายบ่
เอาเกือบเหยียบเลยเหรอ
หรือว่า หรือหรือว่าเอาเบิดนี่บ่
เอาเบิดนี้เลย
โอ้ปลดตีนบ่
ได้บ่
ตีนจ้ะ
บ่ได้ใส่เกิบติ
บ่ได้ใส่
เออบ่
บ่ให้น้องคนนี้ให้เบิ่ง
เออลองลองเบิ่งดูหาน้องอ้ายอ้ายอยากลองเบิ่งหานะบ่เคยจักเทื่อ
มันบ่มันบ่บาดตีนจะบ่สละ
บ่ได้บาดจ้ะ
โอ้ย
มาเบิ่งดูบ่อะไรมาเบิ่งใกล้ๆ
เฮ็ดอันนี้
โอ้แบบนี้เนาะ โอ้มันมันบ่ได้มีอันนั้นหรอวะบ่ได้มีอัน
บ่แม่น บ่แม่นเข้านาบ่เจ็บ
อ๋อ
มันบ่บาดตีนเนาะ
บ่มันบ่มีเสียนมันเบาลีมันบ่ได้มีเสียนมันมันก็บ่เป็นหยังแหละนี่คะแนนว่าคือข้าวหน้าเฮาบางอันมันมันสิเป็นแบบเค็มๆมาเด้
มันเคยแทงตีนบ่ล่ะ
บ่เคย
อ๋อ
เอ อคือเป็นอันนี้
มีคือเข้านาบาดตี
มัน
ข้าวหน้าบาทได้แม่เอ้ย
อ๋อมันบ่คือเข้าหน้าบ่
อืม โอ้นี่แบบนี้เนาะ มันแล้วเฮาก็สลาวสลาวบ่น้องแม่นบ่
แม่น
อ๋อ
อยู่แบบนี้
เบิ่งแหน่เราอาบน้ำนะ
ใช้เบิ่งมานี่เบิ่งมัน
เหือไหลแค่ย่อย
อ๋อมันออกมาแบบนี้เด้
น้ำเกลือ
อ๋อมันออกแบบนี้เอาดินี่เด้เบิ่งเบิ่งข่อยสิจัดการเห็นไหม
ของขึ้นของขึ้น
เออ บ่ข่อยอยากลองเบิ่งเข้ามา แบบนี้บ่
แม่น
เออ โอ้ อืม อืม โอ้คักอยู่ไดเนาะ โอ้ แถวนี้คือแบบเพิ่น แบบว่าสินำเข้าให้พี่น้องเพราะว่ามันเป็นภูเป็นผาหั่นนะเนาะแบบว่ามันบ่สามารถแบบดำนาได้พี่น้องเอ้ยมีแต่เข้าให้อย่างเดียวเนาะ อืมบ่คือแถวลุ่มเฮาได้เนาะแถวลาวลุ่มเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ออกหลายเลยเด้นี่ เวลาเกี่ยวก็คือมีแต่ไปหูดเอาพี่น้องเอ้ยหูดหูดและใส่กระยังเอาแม่นบ่น้อง
แม่น
โอ้ใส่กระยังได้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ บ่ได้ดอกคอยแบบนี้ โอ้ออกเลยเด้นี่ เออคักอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ครั้งแรกเด้นี่พี่น้องเอ้ย ครั้งแรก ในชีวิตก็เป็น <laughs> อะไรได้บ่เคยเห็นแบบนี้นะ เขาให้นี่ เออนี่ได้ออกหลายเลยเมื่อไรเจ้าก็ เมื่อไรเจ้าก็ฮุบเข่าพุ่นเนาะแม่นบ่
โดย
เออคืออะไรไข่ย่อยแล้วก็ได้
คือบ่พัดเอาเนาะ เอิ้นหยังวะ
พัดมันก็บ่ออก
ฮะ
บ่ออกเบิด
เออ
มันสิออกแต่ข้าวมิดแลบนี่แหละ
อืม
บ่เป็นหมากเลย
อืมอันนี้อันนี้เอาไปพัดบ่ เออ
พัดมึงด้วยจ้ะ
ใช่
พัดมึงเบิ่ง
ให้เบาลี่พัดแล้วมั้งเนาะ
เบาๆดิ
โอ้โห
เอ็ดมึงดู
ไอ้ก่อยพัดมันก็เอวอ่อนหน่อยๆแล้วแหล้วเจ้า
ลองมึงดูลองมึงดูมาดิ
อืม
โอ้เปิดสิแล้วเนาะนี่ นี่ฮุบไปลองเบิ่ง
เจ้าเห็นแล้วเบิดนี้เจ้าจังสิไปกินข้าวนะ
แม่น
ปอแม่นบ่เหรอ
อืม พอแฮะ อืม เกิดกินแล้ว
ยอมรับน้องเพิ่นอยู่ได้อพี่น้องเอ้ยเนาะแบบว่า
ไปเฮ็ดอยู่ห่มอยู่หยังแน่นี่เนาะ
เนาะ
ตากให้มันแห้งเลย
โอ้ตากให้มันแห้งเลย
บ่เจ้าน่ะบ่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 ฮ้อนแดดบ่
<laughs>
อ้ายมานั่งเนาะเขาเดียวก็รู้สึกบ่ไหวแล้วนี่ได้
เหือแตกพภาพเลยติ
เออ เอ
เท่าไร
โอ้ย
อ
แล้วเอาพวกเด้
บ่ได้กินดอกแบบนี้
<laughs>
อันนี้สมมุติว่าเฮาพัดแล้วเรียบร้อยนี่ก็ยกขึ้นไปไว้อยู่เทิงบ่
ตากให้มันแห้งก่อนจ้ะ
ตากมันแห้งเอ้ามันยังบ่แห้งบ่ซำนี้น่ะ
ยัง ยังเปียกอยู่เด้
อ๋อ ยังเปียกอยู่แล้ววะ
บัดแล้วบัดแล้วก็ไปตำมาบ่เนาะ
สีเอาจ้ะ
มีมีห้องสีอยู่บ่
อ๋อ
สีอยู่เรือนป้าอยู่เรือนลุงเพิ่น
เออเออเออ
เอ อใครอยู่มีห้องสี
เดี๋ยวคิดว่าตำเอาอีกเนาะ
เพิ่นเพิ่นป้าเพิ่นลุง
แต่เก่าแม่นตำเอา
อืม
แต่เก่าละ มันบ่มีห้องสีก็ตำเอา
อืม
แม่น
เออๆๆๆ
เอาลองเบิ่งดูบ่ลีบัดนี้น้องเพิ่นอันนั้นให้ได้
ให้ค่อยพัดบ่
แม่นให้เจ้าลองเบิ่ง ให้ลองเบิ่ง
เฮ็ดแบบนี้
อ๋อต้องเฮ็ดแบบนี้
ต้องฮ้อนนะบ่
โดย
ใช่ฮ้อนแบบนี้บ่
บ่บ่ได้พัดบ่
บ่ได้พัด
อ๋อฮ้อนแบบฮ้อน
ฮ้อนเอา
เจ้าต้องใช้ไหน
<laughs>
เออ โอ้ยบ่ไปบ่มา <laughs> เอาบ่ไปเอาบ่
บ่ได้บ่แบบนี้บ่ได้บ่
สิ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่ง
โอ้ใช่
บ่ได้บ่นั่นนี่บ่ได้บ่
ได้อยู่หน่อยหนึ่ง
ได้อยู่หน่อยนึง
เออ มันแบบว่า มันต้องเอาโฮมกันบ่น้องมันต้องเอาโฮมเขาว่าแบบนี้เนาะแบบนี้เนาะ
แม่น
อื
แบบนี้สิฮุบได้
เออ
ม
อ๋อมันต้องเอาเอาเอา
เอาตัวมันเป็นกลางนี่ขึ้น
แม่นแล้วก็เอาตัวนี้เมียนแม่นบ่
โดย แม่น
ตัวที่ว่ามันมันหล่นออกจากกลางมันหั้นเด้ โอ้โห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 บานโอ้ย เฮ็ดบานนี่เฮ็ดบานนี่
เอ๊ะจ่าจะหุบเอาเลย
เห็นไหม
ว้าวเออก็ได้อยู่
เอาแบบนี้นะน้องเนาะ
เออ
แม่น
อืม
เอ
เฮ้
อ
เฮ้
ฮะ
ฮะ
เออคันได้ลูกและเมียทั้งนี้คือที่จักอยู่ตู้เว้ย เออ ในตู้เราแซวว่าเอาเมียอยู่บ้านที่จังจักแล้ววะ เออก็แม่นความเล่าอยู่ดอก เฮ้ย ก็คือหัวอ้ายมันบ่ได้บ่ฮะ อาจารย์ก็ยังหัวดิ ว้าย แค่นี้ เอาก็คือฮอนคือกันนะโมเมนต์บ่
พอออกกับโคบบาน
เด้นี่เด้นี่
เออ
อยากเบิดอะไรดินี่บ่
มันแหละพัดบ่น้องมันแหละสมมุติว่า
ตัวนี้แม่นสิพัดออกอีก
อ๋อตัวนี้ตัวนี้พัดเนาะตัวนี้เนาะ โหเอาลี่ให้เฮ็ดคักบาด
โอ้ ได้แล้วบ่นี่ ได้แล้วบ่นี่
โอ้
ได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้ว
บ่จบดี
ใช่มันยังมีอันนั้นมันอยู่แล้ววะนี่
แม่นยังอยู่
ยังมีอยู่นะน้องเนาะ ใช่ อืม อืม
เนี่ยข่าวได้เฮียออกนอกปะดะ
เพื่อจะได้กินข้าวแต่ละเม็ดมันบ่แม่นธรรมดา
อีพัดนี่แม่นบ่
พัดแม่นทางจอมพี่
เออ
<laughs> อันนี้พัด
เอ
อันนี้
อ
หาเด้นี่คนเป็นก็จะเฮ็ดอ่า อ่า
เออ
อืมมื้อแรกก็สิพัดไหมตัวนี้เนาะ
โดย
โอ้เอา เนาะ
โอ้ได้ออกกำลังกายดี
โอ้ได้กล้ามดีเด้ฮะ
อาจจะลองมึงดูเจ้าฮอนมึงดูเอาบ่จะค่อยเอาลองเบิ่ง
เบิ่งค่อยเบิ่งค่อยสิลอง
เออ ลองมึงดู
เบิ้งเบิ้งน้อง
ลองเด้อ
สิลองนี่มา จะเป็นอยู่บ่ จะว่ากลัวเฮาบาลีอยู่จ้ะ เห็นบ่ได้ แบบนี้บ่อะไร
แน่ไม่ต้องถามเลยเห็นแล้ว
โอ้ผมเป็น ผม
จับจับแบบนี้
อ๋อจับอ๋อ
เป๊ะมันเอียงสิน
อ๋อจับแบบนี้บ่
โดย
จับแบบนี้แล้วก็เฮ็ดแบบนี้บ่
ะ อ่าลองมาลองมา
แม่
อาโก
ใช่คือบ่ บ่
ไก่เล็กค่อย
บ่ บ่เคย เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ
อืม้
ย
อ่า
ตายดอก
โอ้ยบ่ได้ บ่ได้บ่ซ้ำเฮาเบาลี โอ้ย
มันต้องมีจังหวะมันติอาจารย์
มัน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 
บ่แต่นี่มันก็ได้แล้วมันอันนี้เด้ น้องน้องเพิ่นเอาก้างมันออกซื่อๆแม่
ต้องแบบบ่ เขาต้องหัดเฮ็ดอีหลี คล้ายๆคืออันโฮงสีข้าวแหละพี่น้องเนาะแบบว่าอันโตเคิงมันเลยเนาะมันแบบมันมันอันนั้นเด้ อ่า อืม
เอ้คุยกับน้องก่อนเด้อขอไปหาเบาไปเอ็ดก่อนเด้อ
โอ้พี่น้องเอ้ย โด โอเคโอเคโอเคจักหน่อยข้อยก็ไปคือกันแหละเนาะ
เดี๋ยวสิมาหาน้องมันอยู่บ่
เดี๋ยวให้ อ่าเนาะ
ไปเอ้เด้อ
โอ้นี่เห็นบ่เห็นบ่เพิ่นเป็นเห็นบ่โอ้
โอ้เราใช้แฮงเอาอันนี้
อืม
โอ้ยเฮ็ดแต่น้อยจนใหญ่เนาะเฮาหาก็มาเฮ็ดนี่วะ
อืม เนาะ
ก็แม่นเลย
เขาก็บ่เป็น
ครั้งแรกสำนันถือว่าได้แล้ว
อ่าเห็นบ่ครั้งแรกซำนี้ถือว่าได้แล้วน้องเพิ่นว่าอ่า
ฮะ อ๋อ
อยู่ต่อก็ฉันน้องเพิ่นย่องกัน
<laughs>
เพื่อว่าเราอัน
เจ้าเฮ็ดจักปีน้อง
เฮ็ดแต่เด็กน้อยเลย
แต่ยังน้อยพู้แต่ซำนี้แต่ซำนี้บ่
โดย บ่
สมอนี่
ส่ำนั้น
ฮะ
ซำนี้
โดย
เอ
สมอนี่จักปีแล้วเจ้าลูก
อ
สิบสามอ๋อ
สิบสาม สิบสามสิบเจ็ด
สิบสามสิบเจ็ดตอนนี้ โอ้
สามสี่ปี
ประมาณ อ๋อก็เป็นแล้วเนาะ ฮัดประมาณ สี่ห้ามื้อก็แล้วก็ได้แล้วเนาะ อะไร โอ้
เออเนาะ <laughs> แล้วมันฟูขึ้นมาเนาะ
แม่
อืม
เออ เออเออเออ
ที่ว่าอยู่อยู่ในเทิงเฮือนนี่ก็เฮ็ดแบบนี้เบิดบ่น้อง
แม่
เฮ็ดแบบนี้เบิดทุกอันเลยบ่เนาะ เพื่อสิได้เข้ากระสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะต้องใช้เวลาพิถีพิถันอีหลีร้อนนี่เนาะ โอ้ โอ้แบบนี้เนาะ อืมคือคือเนาะ
คัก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 
อืม
แต่เก่าคือว่าเราเห็นแต่เพิ่นพัดเอาเนาะ หรือว่าแนวใด
อันนี้อันนี้เราสิไปพัดอีกได้
จะไปพัดต่ออีกรอบหนึ่งบ่
เพราะว่า เราเราเอาอันนี้ออกก่อนเราว่าเอาออกให้มันเบิดแล้วก็ตัวที่มันรีบแล้วก็จะมา
แล้วก็ไปแล้วเราตอนนั้นเหยียบเทื่อหนึ่งอีกเนาะ
แม่นเหยียบอีกเทื่อนึงนี่มันก็ยังมีตัวรีบคือกันนี่เราจะไปพัดอีกรอบนึงแต่เราว่าเราจะไปพัดอีกรอบนึง
เออเออเออื
อ ม
เกิน
อ๋อ
ตอนแยะว่าสาว
หืม
ตอนดาวตาแยะว่า
จักเพิ่นเว้าหยังกัน
จักเราเว้าหยัง
เว้าหยังหาน้อง
เพิ่นบอกให้เหยียบก่อนล่ะวะ
อ๋อเหยียบก่อนเราให้เหยียบก่อน เออ โอ้เหยียบให้น้องเพิ่นอีกก่อนซะนั่นนี่นะ จักบาท
ไปเดี๋ยวข่อยมาเด้อ
โอเคโอเคไปเบาลีขอบใจหลายๆเหยียบให้น้องเพิ่นอีกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มาน้อยมาลองบ่
มามาลอง
มาลองมึงดู ครั้งแรกเด้นี่ โอ้น้องพี่น้องเอ้ย เอาค้อนทุบได้บ่ฮะน้อง
<laughs>
เอาสมสมมุติ <laughs> สมมุติว่าเอาไม้ค้อนมาทุบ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 ให้มันออกเลยเนาะ
บ่ได้
บ่ได้บ่เข่าตัวที่มันเป็นมิ่นมันสิแตกเนาะ
โดย แม่น
เออพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้เป็นแนวนั้นเนาะ เอาคลิปนี้ก็มีแต่เนาะพี่น้องก็สิได้มาถ่ายทางน้องแพนแบบอ่าเนาะวิถีชีวิตของลาวพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าตอนนี้ก็คือที่เห็นนั่นแหละพี่น้องน้องเพิ่นก็ยังบ่ว่างเนาะน้องเพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่พี่น้องเอ้ยหลังจากที่เลิกอ่ามาแต่เวียกเนาะอ่าไปกรีดยางตั้งแต่ตีสามเนาะพี่น้องแล้วก็กลับมาแล้วก็บ่ได้นอนเลยพี่น้องแล้วก็มาเฮ็ด อันนี้เนาะอ่า ข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าข้าวที่มันมันเป็นปีกเป็นหยังแหละพี่น้องเนาะนี่ อ๋อน้องเพิ่นก็ขยันแฮงเลยเนาะ เก่งเก่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
ย่องไม่ได้บ่ <laughs> ย่องบ่ฮะ
อันนี้ สมมุติว่าย่องย่องแล้วนี่ก็แกล้งทิ่มเลยบ่น้อง
ย่องได้บ่ มันยังติ
มันยังยังอยู่เด้นี่เนาะเฮาสิเฮ็ดแนวใดซะนี่
ยังอยู่ข่อยยังย่องบ่ได้ละเอียดได้บ่เราเอ้ย
ย่องให้มันหมดก่อน
ย่องมันเบิ่นก่อน
อ๋อย่องมันเบิดก่อนบ่
โดย
สิ โอ้มันต้อง
อ้อเพิ่นก็กุ้มมันคนจะน้องเพิ่นแหละ
อ๋อมันต้องเบิดแบบโอ้เบิดทุกเม็ดอีหลีเหรอนี่
ต้องให้เบิดทุกมิตรอีเด้ออาจารย์เด้
อ๋อก็แล้วแล้วนี่เนาะ ก็สิได้กินข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะเขตนี่นะ
อาจารย์ มือข่อยชาเลยอาจารย์ ย่อง
เริ่มเหื่อย่อยละ
โมมันชาเลยชาเลย
ใช่ใช่ปะ
เอาลองลอง เอาเบิ่ง
มัน
ง่ายเนาะ
มันก็มันก็ไงมันก็คายคักแล้วนี่เนาะ
มันง่าย
อืม สิใช้อันบ่อนที่ว่าเจ้าอยากสมมุติว่ามีทุนมีหยังที่ว่าเจ้าจะ ตั้งร้านน่ะน้อง
อืมเฮ็ดต่อหน้า
ในหม้องนี้เลยบ่
โดย
อ๋อในนี่เลยเนาะ อืมเอาที่ เป็นของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเจ้าบ่
แม่น
ตากับยายเนาะ อ๋อ เอาก็คักอยู่ได้พี่น้องเนาะแบบว่ามันเป็นทางใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะข้างหน้านี่นะเนาะ อืมก็บ่ได้กว้างปานใดละว่าน้องแพทย์
แม่น
เออ เอาเอาเอา เนาะ จังได๋ก็สู้ๆเนาะ ข่อยก็สู้ข่อยก็สู้คือกันแหล้วข่อยก็ได้ ไส
ก็ต้องแขกก่อน
แม่นี่เอาขี่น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 ี่
โอ้โหชุงเลย
อืม นี่ขี่นี่แหละบ่าวน้อย อืม อ๋อต่อ
มือซาบ่
อืมมือซา
ซา
เด้ออกลายเลยเด้นี่นี่นี่
โอ้หักกันแบบ เขาเขาให้บ่นี่แม่นบ่
เข้าให้
เขาให้เนาะมีแต่ปลูกอยู่ให้ได้อยู่พี่เนาะเขตนี้เนาะ
แม่นแม่นอยู่อยู่เขตเฮานี่ก็ คุมื้อนี่ก็เจ้าบ่ปลูกแล้วก็เจ้ามีแต่ปลูกแต่มันอย่างเดียวเนาะ
แม่
ก็เจ้าแบบว่า เอ่อก็เจ้าบ่ค่อยเพราะว่ามันเป็นลาวลุ่มหั้นนะพี่น้องมันมันมีไร่นอกไร่นาเรียบร้อยแล้วมันเป็นที่เพียงมันเป็นทุ่งเพียงอยู่แล้วบ่คือเขตนี้แบบว่าเฮาเฮ็ดไร่นาก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยน้ำมันบ่คงอยู่แล้วเนาะก็ต้องได้มีข้าวไร่แต่ละเฮือนแต่ละหลังนี่คือแบบเขาเจ้าก็แบบนี้แหละเนาะน้องเนาะ
แม่น
บางบางคนก็คือแบบบ่มีที่มีหยังก็บ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย ก็คือน้องน้องแพนนี่ก็กว้างไปเฮ็ดนำเขาเจ้าบ่น้องหรือว่าเป็นที่ตัวเองบ่
เป็นที่ตัวเองจ้ะ
โอ้ก็ยังดีได้เนาะยังได้มีที่ปลูกเนาะ ที่ปลูกข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม โอ้ พี่น้องเอ้ยโห ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเอ้ยสิได้มาเฮ็ดแบบแบบนี้เขาให้นี่นะ บ่เคยจักเทื่อเขาก็ได้ อ้อมือข่อยเริ่มมันนั่นแหละ
ซาแล้วบ่
ชาแหละ โอ้เริ่มคันคายเลยเด้อบาดนี้ มัน <laughs> คนมันพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะนี่ประมาณนี้น้องน้องแพน เจ้าก็อันบ่ได้เจ้าก็ เอาเข้าอีกรอบนึงเนาะเพราะว่าเรายังสิ อ่าพัดเนาะพี่น้องเข้าที่ว่ามันเป็นมากกลางอะไรพี่น้องเนาะ ที่ว่ามันบ่ตึงอะไรเนาะบ้านเฮาก็ได้เนาะ อ่าโอ้เพื่อเราสิแล้วก็บ่แม่นง่ายพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่พักกินข้าวกันบ่น้อง
แล้วก่อนโดย
แล้วผู้บ่ อ๋อแล้วผู้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่หิวข้าวบ่หรือว่ากินมาแล้วบ่
กินแล้วเช้านี้จ้ะ
อืมเราเว้าจ้าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
กินตอนเช้ากิน
บ่หลายเอ้ย เราเว้าจ้าจ้าได้
จ้าบ่
แม่น อ่า
ลูกครึ่งบ่
<laughs>
เพราะ
บ่เจ้า บ่แม่นจ้ะ
อืมอ๋อเจ้าได้เนาะ
แม่น
อ๋อเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยว
คิดว่าจ้าใช่ดอกเนาะ
น้ำจ้านี่
จ้าก็ได้คือกันเนาะ
<chuckles>
แม่
โดย
มันก็เป็นคำสุ
มันสิออกภาษาไทยอีกจ้ะ
อ่ามันก็คำสุภาพคือกันจ้าเนาะ
แล้วข้อยจึงถามจ้านี่ใช้ลูกครึ่ง
<chuckles>
อืม
นะเขาว่า
บางทีก็เจ้าเจ้าเนาะ
โดย
เพราะว่าน้องเพิ่นเรียนจบ อ่ามสี่พี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นรู้จักภาษาลาวหลายอยู่แล้วเนาะอ่า เฮาเว้าหยังไปเนาะน้องน้องเพิ่นก็ฮู้จักเบิดหั้นนะบ่ไล่เอ้ยเนาะอ่า
เพราะว่าเพิ่นสอนก็สอนภาษาลาวเนาะ
แม่นสอนภาษาลาวเนาะคะแนนเด็กน้อยซำใดซำหนึ่งนี่เฮามาอ่ามาร่วมกับเพิ่นนี่ตอนเพิ่นยังบ่ได้ไปเรียนนี่เพิ่นสิบ่เข้าใจซุมเฮาปานใดหั้นนะก็อาจสิมีบางคำเนาะที่ว่าพ่อแม่เพิ่นสอนเนาะน้องแพนเนาะ
แม่น
อ่าแต่ว่าน้องแพนนี่เพิ่นอ่าไปเรียนจนจบม สี่ได้ใบประกาศเรียบร้อยคือแบบเพิ่นฮู้จักอยู่แล้วเนาะอ่าฮู้จักเบิดเนาะเพิ่นอ่าเรียนถือว่าสูงเติบแล้วอยู่ในบ้านนอกเฮานี่เนาะถือว่าแบบอ่าฮู้จักอ่าหลายเติบพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใช่โรงโรงงานโรงเรียน
โรงเรียนอยู่ไสแพน
อยู
จะไปเรียนอยู่ไส
่ อยู่เมืองจันทน์
อยู่เมืองจันทน์เออบ้านเมืองจันทน์บ่
โดย โดย
เออไปทางนั้นพูนไปทางนั้นพูนบ้านเมืองจันทน์พูนไปทางหน้าพูนบ่ทางหน้าพูนพูนแม่นอ่ามีฮอดห้องมเจ็ดเลยบ่อยู่เมืองจันทน์นะ
มีแต่ม. สี่
ฮอดแต่มสี่บ่
โดย
สมมุติว่าเฮาอยากไปต่อไปต่ออยู่ไสหะน้อง
อยู่เมืองเซโปน
โอ้อยู่พูนเลยบัดนี้เนาะโอ้ถือว่าไกลเติบแล้วเนาะว่าไรเออขี่รถจักรไปหลายกิโลเติบพี่น้องเนาะคันว่าสิเรียนมเจ็ดเนาะอันนี้ก็น้องเพิ่นอ่าออกมาเนาะพี่น้องด้วยความจำเป็นแหละเราก็ได้บ่มีเงินมีคำเนาะอ่าก็ออกมาก็ต้องสู้ชีวิตเนาะเพราะว่าต้องเป็นเสาหลักให้ครอบครัวเพราะว่าเป็นลูกสาวโกกเด้เนาะแพ่เนาะ
แม่น
อืมก็คือแบบนี้แหละพี่น้องเนาะเราก็ได้เฮ็ดเนาะพี่น้องผู้เดียวเราเลยเนาะแม่ก็พักผ่อนแม่เมื่อยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็เอ่อตื่นแต่เช้าแต่เช้าเราก็ได้พี่น้องไปเฮ็ดงานเนาะและเดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวจังว่ากันใหม่นะพี่น้องคันว่าแม่เพิ่นตื่นเนาะพี่น้องก็สิได้มาพูดคุยกับแม่เพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะถามเรื่องราวชีวิตเรานำพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้เราเฮ็ดเบาไรเอ้ยยอมรับเราอยู่เราเก่งพี่น้องเอ้ยเนาะอืมเด้ได้เริ่มลายแล้วโอ้ได้ลายเลยได้พี่น้องเอ้ยนี่เบาลายบ้างเนาะโอ้บ่ได้บ่ได้น้อยเด้นี่ได้ตอนนำมาเทนี่กระสอบหนึ่งบ่
สอง
เอาซองนั่นนี่นะโอ้ซองกระสอบเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอืมบ่ไล่ก็เอาก็เป็นมือกล้องให้ก็ได้เนาะ <laughs> ยอมแล้ว <laughs> อ่ะเนาะนี่พี่น้องเอ้ยเนาะอืมต้องเอาอันขี้มันพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นหูดมันบ่ออกเบิดเนาะอ่าก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ อืมก็คือไปเฮ็ดงานนี่มือมีมื้อหยุดอยู่บ่น้อง
มีอยู่
มื้อมื้อวันวันหยังกับวันหยังสมมุติว่าเราอยากหยุด
ไปขีดสี่มื้อพักเทื่อหนึ่ง
ไปสี่มื้อพักมื้อหนึ่ง
โดย
เอ่อคิดว่าบ่มีมื้อหยุดซะดอกเนาะมีอยู่เนาะ
โดย
โดยโดยโอเคโอเคขอบใจหลายๆบ่าวไลอ่ะเนาะทางบ่าวไลเป็นมือกล้องให้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามื้อนี้ได้มาอัปเดตน้องแพนให้เบิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่ที่ว่าเราอยากเนาะในอนาคตเนาะคันว่าเรามีเงินเราว่าอยากปลุกหม้องหั้นเนาะบ่อนขายเครื่องขายของเราพี่น้องเอ้ยเนาะเออเพราะว่าอ่าความฝันของเราแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะเราอยากขายเครื่องออนไลน์เนาะพี่น้องคะแนนอยากขายเครื่องออนไลน์ต้องเว้าเก่งๆเด้น้องแพนอ่าต้องอ่าหาลูกค้าให้ได้เนาะ
แม่น
ที่สำคัญเราก็ต้องมีอันน่ะมีเพจมีหยังก่อนเนาะอ่าเราถ้าเราสิขายเลยมันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเดี๋ยวบัดนี้ก็สิขอตัวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวจังว่ากันใหม่เนาะเดี๋ยวแม่เราตื่นเดี๋ยวจังว่ากันเนาะตอนนี้แม่เรายังพักผ่อนอยู่เนาะเดี๋ยวสิให้เรามานั่งคู่กันกับน้องแพนเนาะทางแม่เจ้าชื่อหยังก็แพน
การ
ชื่อชื่อแม่การบ่
โดย
อ๋อเอการเนาะชื่ออืมเอาเอาเอาฮู้ชื่อแล้วแหละบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะบ่พักเลยบัดนี้เนาะน้องเนาะมีแต่เฮ็ดก่อนเนาะ
โดย
แล้วก่อนจังไปเนาะอ่าเดี๋ยวให้น้องน้องแพนเพิ่นพัดข้าวพัดน้ำก่อนพี่น้องเนาะจังได้ก็สู้ๆเด้อน้องเด้อ
โดย
เนาะคันว่า เอฟ ซี เนาะท่านใดเนาะอยากช่วยน้องแพนเนาะพี่น้องก็สามารถช่วยน้องเพิ่นได้เด้อพี่น้องเนาะเฮายินดีเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี เบิดสุกูสุคนพี่น้องหายากเด้พี่น้องคนขยันแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาก็คือที่เห็นพี่น้องเนาะอ่าเราก็อ่าผัดข้าวผัดน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะชีวิตเนาะประจำวันพี่น้องแบบว่าถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินว่าซั่นซะเนาะอ่านี่พี่น้องไปซะน้องแพนเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อ
โดย
ขอบใจหลายๆเด้อที่สอนเด้อ
โดย ขอบใจเด้อ
โดยเอาสบายดีเด้อเอาสบายดีสบายดี